ภาพพระกอดผู้หญิงวับเข้ามาที่นี่ เอา เฮ้ยดูใหม่
มาที่วัด
เขากำลังโยกตุ้มตามตุ้มตาม โอ้โห รู้ด้วยว่าเป็นใครที่นี่ แล้วจะให้เราตื่นใคร เรารู้ด้วยว่าเป็นใคร แต่พูดไม่ได้ไม่มีหลักฐาน แล้วจะให้เรากลัวใคร คิดสิ ดังนั้นเราจึงไม่กลัวไง เห็นหลายองค์ด้วย กับผู้ชายก็มี กับผู้หญิงก็มี กับกระเทยก็มี แล้วจะให้เรากลัวใคร
ใครกลัวใครกันแน่
แล้วตอนนี้ใครกำลังกลัวใคร เรา คือฝันร้ายของภิกษุพวกนี้ เอ้าคิดดูสิ เราคือฝันร้ายของเขาจริงๆนะเราคอยตั้งแต่ข้อมูลคอยตั้งแต่เมียเขาจะขายหน้าคอยตั้งแต่ลูกเขาจะขายหน้าคอยตั้งแต่คู่กิ๊กเขาจะขายหน้าคอยคู่ขาเขาจะขายหน้าวันใดวันหนึ่ง ผู้ขายหน้าเขาต้องการบุญเขาไม่ได้ขายหน้าเพื่อเป็นบาปเขาจะสร้างบุญ แต่ตอนนี้เขายังไม่กล้าพอ เพราะมันขู่ไว้หมดใครเปิดโปงกูฆ่าแหลก เข้าใจ ฉะนั้นเราจึงไม่ตื่นใครไง เปิดหน้าผากท้าเลย แล้วถ้าใครมาขอให้เราพูดว่ามีใครบ้างที่เป็นอย่างนี้ เราไม่พูดจนกว่า คนทางโน้นส่งหลักฐานมา ส่งหลักฐานขององค์ไหนมาเราก็จะบอกว่าองค์นี้กูเห็นแล้ว ถ้าส่งหลักฐานมาเพียงหนึ่งคู่ คือหนึ่ง พระหนึ่งองค์ แล้วมีผู้หญิงเข้ามาหนึ่งสองสามเข้าใจ แล้วถ้าเปิดเผยเพียงหนึ่งเราจะพูดสองสามด้วย แต่ถ้าเขาไม่เปิดเผยยังไม่เจอหลักฐานเราก็ยังอุบอิบอยู่อย่างนี้แหละ แต่อย่าเพิ่งสบายใจนะพระ ตราบใดที่ผมยังไม่ตายผมยังเป็นฝันร้ายสำหรับพวกท่านสืบไป เอ้าเราเห็นเว้ย เราเห็น ภาพที่วึบเข้ามาปรากฏเองอันนี้จำเป็นต้องดูก็ดู แต่ให้ยื่นไปหาดูเนี่ย เลิกมาแล้วได้ประมาณ 2-3 เดือน ยังไม่ได้เลิกนาน
นั่งเลย
เอ๊ะ 2-3 เดือนนี้เขาถือว่าเลิกหรือยัง มันยังอยู่ในพิกัดพิจารณาเนาะ
ปู่ครับแต่ปู่ว่าถ้าใครคิดถึงปู่มันก็แวบไปเลย
มันไม่ใช่คนที่คิดถึงนั่นน่ะ
มันจะส่งสัญญาณ
มันจะโผล่มาก่อนวึบ เป็นสภาพเขากำลังนั่งเขากำลังกินข้าวเขากำลังป้อนลูกเขานะ ลูกเขากินข้าวกินข้าวอย่างเงี้ยแล้วเขาก็คิดแวบขึ้นมาอย่างนี้นะ คิดถึงความอร่อยอร่อยอะไรที่ว่านี้เขาก็บอกลูกเขา
สมมติว่าเด็กวัยรุ่นนะครับปู่เด็กวัยรุ่นจะแอบสูบบุหรี่โอ้ยหลวงปู่กูจะเห็นไหมวะคิดแค่นี้เนี่ย
ใช่มันก็ตุ๊บทันที
ปู่ก็เห็นเลยเหรอฮะ
ตุ๊บแล้วก็จะปิดเอาไว้ก็จะปิดเอาไว้คือไม่ดูถ้ามันไร้สาระ มันไร้สาระมันมีมาก
ความรักไม่มี
ระยะนี้มานี่ยิ่งมีภาพที่เข้ามาเกี่ยวข้องโดยไม่ได้ตั้งใจดูนี่ เยอะมากๆเลย หลายภาพมาก หลายเหตุการณ์มาก
หลายนะ
ทีนี้มันก็เลยพูดได้เลยว่า ข้าพเจ้าเป็นฝันร้ายของภิกษุผู้ละเมิดทั้งหลาย และข้าพเจ้าก็เป็นบุคคลที่ท่านเหล่านั้นเกลียดชังมากที่สุด แต่ก็มีอยู่นะ ถ้ารู้ตัวเมื่อไหร่กูก็จะไปตามธรรมวินัยเมื่อนั้นมีท่านที่คิดอย่างนี้อยู่ แต่ตอนนี้ยังไม่ถูกเปิดโปงกูก็จะอยู่ไปก่อน ท่านผู้คิดอย่างนี้ก็มี ชาวบ้านก็ไปกราบไปสาธุไปถวายสิ่งถวายของ ขอให้มีความสุขความเจริญนะ อายุวันโนสุขัง พลัง ออกจากนั้นก็ไปกอดเมีย
ครูครับขออนุญาต
เนาะว่า
จริงๆถ้าเขากอดเมียครั้งแรกเนี่ยปาราชิกแล้วถูกไหม
ต่อมาไม่มีชิกอีกมีชิกเดียว
ไม่ ชิกเดียว ตอนนี้เวลาหลังจากนั้นมานี่คราวนี้เป็นอะไรฮะบาปนี่เป็นอะไรเป็นโทษ
เป็นโทษ แต่งตัวเป็นโทษลักเพศ
ลักเพศ
เป็นโทษ
โกหก
อยู่ปนสงฆ์
โกหก
เป็นโทษโกงเป็นโทษโกหกเป็นหลอกลวงเป็นต้มเป็นตุนเป็นทุกอย่างที่ หลอกลวงต้มตุ๋นทั้งหมดเป็นทุจริต
แต่ถ้าเปรียบกับคนที่ยังไม่ปาราชิกอะ องค์ที่ไม่ปาราชิก
องค์ไม่ปาราชิกนี้ยังมีทางแก้ได้เร็ว ได้ง่าย องค์ปาราชิกแล้วยังไม่ถอนตัวจากการเป็นเพศบรรพชิตนี่ องค์แบบนี้โทษพอกพูนมากกว่าผู้ต้องสังฆาทิเศษอยู่ประจำอีกด้วย
ปาราชิกแล้วไม่มัน
มันเป็นโยม
เป็นโยม
ไปนั่งแทรกพระ แล้วเป็นโยมไปอยู่ในเพศของสมณะพระเณร บรรดาพวกนี้จึงเป็นพวกโกหกหลอกลวงมาก ไม่ต้องอาบัติ ปาราชิกแต่มีโทษทางมันโทษมากเหมือนกันนะไม่ใช่น้อยนะ โทษมาก อาบัติสังฆาทิเศษมันแก้ได้ อาบัติปาราชิกนี่แหละต้องไปตกนรก แต่ถ้าแก้ได้ก็คือ ตามเล่มอะไร23หรือเท่าไหร่นะ32หรือเท่าไหร่ ท่านอธิบายเอาไว้แสดงว่าพระรุ่นนั้นนะท่านเห็นเขาพวกที่เป็นปาราชิกแล้ว ลาสิกขาลาเพศไปแล้ว แล้วไปอยู่เป็นโยมประพฤติคฤหัสถ์บริสุทธิ์บริบูรณ์นะ เป็นผู้มีศีลมีธรรมในเกี่ยวกับการเป็น ข้อวัดของคฤหัสถ์ท่านเหล่านั้นก็เป็นพระโสดาบ้างพระสกทาคาพระอนาคาบ้าง แต่บรรลุเป็นพระอรหันต์ไม่ได้ เท่านั้นเองภาษาอะไรนรกไม่ได้ไปต้องปาราชิกแล้วถ้าแก้นรกไม่ได้ไป เนี่ยมันก็พอแก้อยู่นะ มีเมียกี่คนก็พอแก้อยู่แต่ถ้าอยู่มันตกนรกนี่เป็นอย่างนี้ แล้วทีนี้ถ้าไม่ได้ถูกเปิดเผยขึ้นมาแต่เขารู้กันอยู่แล้วเขาบอกว่าสิกขาแล้วล่ะ แต่อยู่ไปด้วยเพศนี้เพราะจะทำหน้าที่อันนั้นอันนี้ถ้าเขาพูดกันอย่างนั้น เขาก็มีโทษ มีโทษทั้งผู้รับรู้มีโทษทั้ง พระที่ ยื่นข้อเสนอข้อตกลงอะไรทุกอย่าง มีโทษร่วมกัน ฉะนั้นผู้มีโทษร่วมผู้นี้แก้ง่าย ผู้เป็นโทษหลักผู้นี้แก้ยาก ทำความเพียรในการเป็นโยมก็ยากหนักเพราะมีโทษไว้แล้วการสู้ในการเป็น อุบาสกผู้ทรงธรรม นี้ยาก แต่ก็สามารถบรรลุไปเป็นพระโสดาพระสกทาคาพระอนาคาได้ฉะนั้นการต้องอาบัติปาราชิกจึงไม่ใช่ของยากถ้าต้องการแก้ แต่ถ้าไม่ต้องการที่จะแก้อยู่ไปอย่างนี้แหละวะสมัยนี้ใครจะดีเกินกูก็อยู่ไป ก็ไปแน่ นรกยาวนานหาที่นับไม่ได้ แม้ไม่ใช่อนันตริยกรรมแต่นานกว่าอนันตริยกรรมเพราะมันต้องแล้วต้องอีกต้องแล้วต้องอีก ในบรรดาพระที่ไม่ต้องปาราชิกในบรรดาพระที่ต้องปาราชิกก็มาเก็บเอาโทษที่ตนเองแต่งตัวเป็นสงฆ์แล้วก็นั่งอยู่กับท่ามกลางหมู่สงฆ์หรือว่า สงฆ์ทั้งคณะวัดเราอาจจะเสียหมดแต่ว่า คณะอื่นวัดอื่นหรือสงฆ์ทั้งหลายในโลกนี้หรือคำว่าสงฆ์หรืออานุภาพแห่งสงฆ์นั้นมันไม่ใช่ผู้ต้องปาราชิกแล้วอยู่ นั่นเป็นอย่างนี้ แต่งานที่ทำอยู่เนี่ยเชื่อ จึงทำทำไมเชื่อว่าทำตามพระพุทธเจ้า ให้ทำแล้วจะปลอดภัย จะรู้ได้ยังไงว่าทำตามพระพุทธเจ้าหลักฐานมีอยู่เท่าไหร่เอาเท่านั้นเท่าที่มีอันไหนสูญหายไปแล้วแล้วเอาสูญหายไปแล้วแล้วไป อันไหนยังอยู่เอาไว้เป็นหลักฐานในส่วนที่ยังไม่สูญหาย และที่ยังไม่สูญหายอยู่เวลานี้ก็ยัง เห็นเป็นตัวลายลักษณ์อักษรชัดเจนตรวจสอบสืบชัดเจนอย่างชัดแจ้ง แต่มีผู้ละเมิดให้เห็นแบบหน้าด้านๆต้องแสดงความจริงออกไปให้ผู้ละเมิด ได้รับการกระทบกระเทือนเพื่อการแก้ไข แต่ผู้ละเมิดทั้งหลายไม่คิดหาทางแก้ไขคิดหาทางหยุดผู้เปิดทีนี้ ผู้เปิดจึงรุนแรงขึ้นเข้าใจ จึงรุนแรงขึ้นกว่าเดิม เพื่อให้ผู้ทำผิดสำนึกว่ากูไม่กลัวมึง สำหรับฝ่ายที่ทำผิดวินัย ทั้งเกลียดทั้งกลัวว่ามันจะตามไปรู้ <laughs> กูตายกูตายตายกูตายหาวิธีกำจัด เมื่อทราบว่าเขาหาวิธีกำจัดอยู่ หยุดไหม แน่แบบนั้นเหรอ <laughs> ไม่แน่จังนะ <laughs> ฉะนั้นคำว่าไอ้หาไอ้เปรตไอ้ผีไอ้ปีศาจไอ้สัตว์นรกไอ้ซาตาน ไอ้อสูร มีด่าทุกวัน ด่าทุกเวลา <coughs> สนไหม สน แต่ไม่เบื่อหน่ายเขาแบบ ให้เขาเสียหาย เบื่อหน่ายเขาแบบให้เขาแก้ไข มีอย่างนั้นเอง เขาด่าท่านให้ชิบหายวายวอดท่านยังหวังดีอยู่เหรอแล้วเราชิบหายกับคำใคร เนี่ย ใช่ไหมล่ะ มันจำเป็นต้องทำมันจำเป็นต้องทนมันจำเป็นต้องสู้มันจำเป็นต้องเปิดออกไป มันจำเป็นต้องทำให้ <laughs> มันจำเป็นต้องทำให้โลกรู้ แต่ชาวโลกทั้งหมดจะมีผู้รู้เข้ามากี่เปอร์เซ็นต์นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ไม่สำคัญกับเปอร์เซ็นต์ สำคัญกับรู้ กี่คน ก็เอาเท่านั้น บางคนบอกว่าโอ้โหมันกล้าเสี่ยง เราไม่ได้เสี่ยง ทำอย่างรู้ไว้แล้วเรียบร้อย ไม่ได้เสี่ยง มันอาจจะผิดคาดผิดหมายไปบ้าง แต่ไม่ได้เสี่ยง แต่ถ้าคนอื่นมาทำเป็นเสี่ยง ใครก็ตามเป็นเสี่ยงทั้งหมด พระในประเทศนี้พูดอยู่นะว่า อย่าเสี่ยง เพราะมีคนทำได้เพียงหนึ่งเท่านั้น อย่าไปเสี่ยง พระที่เคยทำ ก็บอกว่าถ้าไม่แน่จริงอย่าไปทำ อันตรายเพราะว่า ในวงกรรมฐานนี่ก็บอกว่าอย่าเสี่ยง ในวงพวกปกครองก็บอกว่าอย่าเสี่ยง ไม่รู้มันเป็นยังไง ทุกคนอ่านตำราเข้าใจหมดว่าพระธรรมวินัยเป็นยังไงทำไมเขาจึงถือว่าเสี่ยงเมื่อจะเปิดเผยคิดดูสิ เขาอ่านรู้หมดนะอ่านรู้อยู่ด้วยกันอ่านรู้เยอะแยะแต่ทำไมจะเปิดเผยออกสู่สาธารณะทำไมเขาจึงพูดว่าเสี่ยง ไม่ใช่ไม่รับวัดนั้นก็รู้วัดโน้นก็รู้วัดนั้นก็รู้นะ แต่ละวัดจะพูดขึ้นมานี่จะเป็นเสี่ยง ทำไม
ชาวโลก
เสี่ยง เพราะ มันมีพวกรู้แล้วไม่เอาพวกรู้แล้วละเมิดแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่เอาเลย ฉะนั้นเสี่ยงเพราะกลัวพวกนั้นจะเล่นงานกับคืนเพราะพวกนั้นกุมอำนาจอยู่ อันหนึ่งซึ่งเป็นอำนาจการปกครองจากตลปัตรพัดยศสมณศักดิ์ เขาจึงไม่กล้าทำแม้คนที่มีสมณศักดิ์มีพัดยศเป็นเจ้าคุณรู้และอยากเปิดเผยแต่ไม่กล้าเพราะมันเป็นการเสี่ยงอย่างสาหัส เสี่ยงสาหัสของพวกนี้คือจะถูกปลดพัดยศไง
ติดอยู่ในนี้
แล้วเสี่ยงสาหัสฟากไปกว่านั้นก็จะถูกจับให้ติดคุก ถูกจับไปสึก ให้ติดคุก ยึดสมบัติยึดอะไรต่ออะไร แต่เรามันไม่มีอะไรให้ยึดทีนี้ ไม่มีอะไรให้ปลด ปลดก็ไม่รู้จะปลดไปเป็นอะไร ถ้าปลดจากสมณศักดิ์ก็ไม่มีสมณศักดิ์ให้ปลด ถ้าจะถึงขั้นจับไปสึกเอาถ้าแน่จริงก็สึกสิเพราะเจ้าตัวไม่สึก ก็ไม่ได้เป็นการสึก เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น พระธรรมวินัยมี ถ้าถลกออกไปแล้วเอาเสื้อเอาเกงมาสวมให้ ยังเป็นภิกษุเพราะไม่ได้สึก ฉะนั้นเขาก็กลัวกฎหมายด้วยกลัวพระธรรมวินัยด้วย เขากำกฎหมายอยู่กำพระธรรมวินัยอยู่เหมือนกัน ฉะนั้นเมื่อรู้แล้วว่าอันนั้นเขาก็รู้อันนั้นเขาก็รู้อ้าวชวนใครใครก็ไม่กล้าเสี่ยงเพราะพูดว่าเสี่ยงเราจะทำไม่ต้องเสี่ยง ก็ทำมาเรื่อยๆหลายปีแล้ว เป็นไงทีนี้ ได้ผลไหม พอกวนหนักๆเข้าก็มีคนเรียนมากขึ้นมันควรกวนไหม
ควร
นั่นน่ะสิไปกวน